ครับสวัสดีครับอันนี้เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับผมอยู่กับพี่นันนะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับ
สวัสดีครับ ครับ อันนี้พี่เตรียมอะไรมาบ้างครับ
เปิด FC เขาฝากพระมาให้อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยนะครับ
ครับ พิมพ์เจดีย์องค์นี้ล้างมานะเนี่ย
อืม
นะครับ ลักษณะของพิมพ์เจดีย์คือว่าไม่มีชายจีวร
อืมครับ
นะครับไม่มีชายจีวรและ ฐานเขียงนะครับ จะ รับมุมนะครับนี่เห็นไหมฮะ สมมาตรกัน คืออันนี้ค่อนข้างจะเนื้ออาจจะไปนะครับ
อืม
ถ้าองค์ที่ชัดเราจะเห็นเลยครับว่าเป็นรอยทะแยงนะครับและ เส้นฐานนะครับ ลากตรงขึ้นไปนะครับจะเหมือนกับเส้นเจดีย์
อืม
ตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนระฆังคว่ำนะครับแล้วก็เป็นฐานเจดีย์ลงมาเอาไม้บรรทัดทาบนะครับแล้วจะเรียงตำแหน่งเนี่ย
อืมฮึ
ตั้งแต่ขอบนี้นะครับตัดตรงมาเรื่อยๆ ตรงไหล่พระแล้วก็ไปถึง
ยอด
เกศยอดเลยครับ
อืมฮึ
นั่นคือลักษณะของพิมพ์เจดีย์นะครับ
มันจะเป็นสามเหลี่ยมไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
นะครับ
พระองค์นี้เป็นพระกรุไหมอาจารย์อย่างเงี้ย
นี่เป็นลักษณะพระกุที่ถูกล้าง
อืมครับ
นะล้างหนักด้วย
อืมอืม
นะครับเวลาล้างเนี่ยใสเลยนะครับ อย่างเงี้ยล้างมานะครับ แต่พอล้างมาปุ๊บเราก็เจอเนี่ยอย่างตรงเกศเนี่ยเจอเม็ดทอง แต่ผงทองชัดเจนนะเนี่ย
อืมครับ
นี่คือล้างมาจนเย็นแล้วนะ
ล้างเย็นเลยอ่ะ
ก็ยังมีธรรมชาติของการล้างอยู่
อืมฮึ
นะครับมีธรรมชาติของพระอยู่ นะครับเนี่ยลักษณะล้างคราบออกนะครับ ตรงฐานนี่เห็นชัดเลยเนี่ยนะครับเนี่ยล้างออกมานะฮะ
อืม
อย่างเงี้ยที่บอกมันจะเป็นลักษณะกัดน้ำกรดด้วย
อืม
นะครับเนี่ย
ร่องรอยมีร่องรอยด้วย
นะครับ เนี่ยขาวด่าง ด่างๆที่บอกกันมันจะมีสีเทาสีขาวไม่เท่ากันเนี่ยคือล้าง
อืม
เวลาเราดูผ้าล้างครับเนี่ยมีขาวมีเทามีขาวมีเทาเนี่ย
อืม อืม
นี่คือลักษณะผ้าล้างชัดเจนนะครับ
จำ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 
นะครับ ก็เจอผงทองเยอะเหมือนกันนะครับ โหเนื้อออกไปทางปูนถ้าอย่างเงี้ย ไม่เห็นตอนก่อนล้างแต่ว่าถ้าดูก็จะออกไปทางกุในลักษณะแบบผมๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืมฮึ
แต่ว่าองค์นี้ไม่มีตาประทับ
อืมฮ
อันนี้ก็
ึ
ต้องบอกโอเคเราก็ดูองค์ประกอบแล้วกันนะเพราะว่า ไม่ได้มีทุกองค์
ข้อสันนิษฐานเรื่องตาประทับกับไม่มีตาประทับอาจารย์มีข้อสังเกตยังไง
ต้องบอกว่าใน ตามตำราหลายก่อนหรือมีบทสัมภาษณ์ของคนที่เขาไปขุดกรุมาเนี่ย
เมื่อก่อน ครับ
มันก็มีที่เอาออกมาที่ยังไม่มีประทับ
อืม
ถ้ามีประทับนั่นหมายความว่า วัดเป็นผู้ ประทับ
อืม
นะครับ
อาจารย์ดูมันมีสีม่วงๆเนี่ยเหมือนหมึกหรือเปล่าเนี่ยเออดูให้ดีๆเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ ผมดูเหมือนหมึกนะเนี่ยเพียงแต่ว่าผ้าล้างมาเนี่ยเดี๋ยวมึงนะ
ใช่ อืม
อันนี้หมึกนะอันนี้หมึกใช่
หมึกนะ เออ เป็นหมึกนะเนี่ย <laughs> ยังมี
เดี๋ยวอันนี้หมึก
หลงเหลืออยู่
คือส่วนใหญ่ครับที่ตาที่ประทับมา มันจะออกม่วงๆดำๆแต่อันนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะดูเอ๊ะทำไมดูม่วงสว่างนี่เพราะว่าเราอัดไฟเข้าไปด้วย
อืม อืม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 
สองเนี่ยนะครับโดนกัดด้วยอันนี้
อืมอืม
น่าจะหมึกแล้วล่ะเนี่ย
หมึก
นะครับอันนี้เนี่ย ใช่เพราะหมึกมันอัดเข้าไปในเนื้อพระนะครับ
อืม
อันนี้สีหมึกแล้วครับเพราะว่าไม่มีดินสีนี้
นี่อัดไฟ อืมอัดไฟเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้
นี่ไกลๆมาก็มืดลงแล้วเนี่ยอย่างนี้ดูไม่ออก
อืมใช่ใช่
น่าจะหมึกนะเป็นไปได้ก่อนหน้านี้องค์นี้เนี่ยคือประทับหมึกแล้วหมึกซึมเข้ามาข้างใน
อืม
แต่ว่าคือพระล้างนะครับ
ผ่านการล้างใช่ใช่
ไม่ยากครับเราก็ดูว่าเราเจอ ลักษณะนี้เนี่ย
ร่องรอยอะไรบ้างเออเนี่ย
นี่ก็มีตำแหน่งหมึกเหมือนกันนะ
อืม
ชัดเจน น่าเป็นไปได้ ถ้ามีหมึกก็เป็นลักษณะพระที่ออกวัด นี่นะครับใช่
แต่ผ่านการล้างมา
นี่ผ่านพระผ่านการล้างมาเลยเนี่ยคือดูด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็นนะเนี่ย มีกระจายอยู่ครับม่วงๆเนี่ย
อืมฮึ
เป็นไปได้เยอะเหมือนกันเอาดู
อ๋อ
พอดูละเอียดปุ๊บเจอเยอะเลย
เออจะเห็นเลย
นะครับ
<laughs> ครับอืม
นะครับ คราวนี้ ที่น่าสังเกตคือองค์นี้เนี่ยเป็นลักษณะของแม่พิมพ์ที่ค่อนข้างจะหนาคือเนี่ยผมเห็นด้วยตาเนี่ย
ครับ
คือคราบไม่เยอะนะครับ
อืม
เนื้อเนี่ยหนักไปทางปูน เป็นหลัก ซึ่งมันไปตรงกับลักษณะของ
การสร้างด้วย
การสร้างที่ฝากกุเอาไว้ครับ
อืม
ว่าเป็นลักษณะพระยุคปลายของปลายแล้วในยุคสมเด็จ
อืม
แล้วก็ฝากกุที่นี่ไว้เราเจอม่วงๆเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ไหมว่า ล้างม่วงๆออกด้วยนั่นแหละ
นั่นดีครับ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นหมึกนะครับเนี่ย
อืมใช่
แต่ถ้าดูไกลๆอย่างนี้ไม่เห็นนะเนี่ยเรามาดูเจาะถึงได้เจอ
อืม
นะครับหลักฐานเล็กน้อยนะครับ อันนี้ น่าจะเป็น
นนเห็นเหมือน
ใช่ครับ
เขียวๆหรืออะไร
นะออกไปทางเหล็กไหลปีกแมงทับนะเนี่ย
อืม
นะครับ โอ้นี่ชัดที่สุดที่เคยเห็นเลย
<laughs>
<laughs> ปกติไม่เคยเจอเป็นก้อนเท่านี้
เป็นก้อนใหญ่นะ
นี่ชัดเลย
อืม
เดี๋ยวผมซูมได้ เขียวชัดเจน นะครับเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าองค์นี้สวยนะครับ คือต้องถามผมว่าพระ แต่ละองค์เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติและความสวยในตัวของตัวเอง
มีความงามแบบฉบับขององค์นั้นเลยนะอาจารย์
เป็นองค์เฉพาะในแต่ละองค์นะครับถ้า
ใช่ อืม
เรารักพระนะไม่ได้เป็นลักษณะพุทธพาณิชย์นะครับ
อืม
เราจะมีความสุขว่าองค์นี้ไม่เหมือนองค์นี้เพราะอะไรแล้วดูแล้วยิ่งเราจำแนกได้นะ
บางทีเขาล้างเพื่อศึกษาด้วยนะอาจารย์
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นไปได้หรือจะล้างเนี่ยเราดูเนื้อให้ดูนะครับ
อืม
เนื้อเนี่ยเวลาแยกหรือแตกครับยังไงก็เป็นก้อน
อืม
ยังไงก็ไม่แตกเพราะว่าเขาเป็นก้อนตั้งแต่ข้างในอยู่แล้วถึงแตกตามรอยนี้ มันเป็นของที่ร้าวอยู่แล้วครับเวลาแตกตามรอยร้าวเดิม
อืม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 
แค่นั้นเองนะครับ นะครับ นี่นะครับ ไม่เป็นผงครับดูแล้วก็ยังนุ่ม
อืม
นะ ค่อยๆดูนะครับ
ความลับเรื่องนี้เนี่ย เรื่อง
ได้
เหล็ก ติดแม่เหล็กเนี่ยฮะ
ครับ
อาจารย์ไปพิสูจน์ทราบแล้วไปเจอตั้งแต่เมื่อไหร่กี่สิบปีไปแล้วที่อาจารย์บอกผมทราบมาตั้งแต่ศึกษาเนี่ย
อ๋อครับก็ ในหนังสือการสร้างพระครับ
ครับ
คือจริงๆมาใช้แม่เหล็กหลักๆจริงๆอ่ะไม่นานแต่อันเนี้ยเราอ่านมานานแล้วว่ามีการใส่
อืม มีส่วนผสมยังไงบ้าง
ใช่ครับส่วนผสมแร่เหล็กเนี่ยมีอยู่ในการสร้างพระ นะครับมานานแล้วนะครับ
อืม
พระดินพระอะไรก็มีหมดนะครับ
อืม
ถือว่าเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นไหมฮะนี่
อืมซึ่งจากการศึกษาอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยทราบมาหลายสิบปีแล้วล่ะ
ครับ
ว่ามันติดแม่เหล็ก
แต่ว่าที่ไม่ใช้แม่เหล็กแรงสูงจริงเนี่ยก็เพิ่งมาไม่นานเนี่ยครับ
ครับ อืมอืมครับ
คือประเด็นคือแต่ก่อนเราก็หา มันหาไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้
อืมครับ
พยายามนานๆนาทีนึงจะเจอ
ครับ
สาเหตุที่ผมเก็บพระดำมามากแต่ก่อนเพราะว่าพระดำเนี่ยเป็นพระที่แม่เหล็กธรรมดาก็สะกิดได้
อืม ก็ติดได้อืม
ผมก็เลยเปิดตัวพระดำมาก่อนซึ่งตอนผมเก็บเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็ใช้แม่เหล็กเนี่ยกับพระดำมาแต่พระ ที่เป็นเนื้อขาวเนื้อผงต่างๆเนี่ย
ครับ
ผมก็เพิ่งมาได้แม่เหล็กแรงสูง ไม่นานเนี่ยพิสูจน์
พิสูจน์อีกทีอืมอืมครับ
นะครับ ทำให้ผมพูดพระดำชัวร์มาก่อน
อืม อ่าครับ
เพราะเราทำมาตั้งแต่คนอื่นเนี่ยยังไม่รู้สึก
ยังไม่รู้เรื่องเลย
ครับเก็บมานานแล้วนะครับเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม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 
เพราะว่าใช้ได้
อืม
จนกระทั่งได้แม่เหล็กแรงสูงมานี่แหละนะครับผมจะมีอยู่ 3-4 ตัว
อืมอืมอืม ครับ
อันนี้ได้มาทีหลังก่อนนี่ใช้เป็นแม่เหล็ก ที่เป็นแม่เหล็กที่เกี่ยวตะขอได้ครับ
อืมครับ
ที่มีแรงดึงดูด80กว่ากิโลนั่นเนี่ย
อืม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 
มีมาหลายปีแล้ว
ครับ
อันนั้นเนี่ยช่วยได้เยอะมันก็ทำให้องค์ขาวๆเนี่ยพอสัมผัสพอรู้สึก
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมเก็บพระดำมาก่อน
อืม
เพราะว่าค่อนข้างจะชัวร์
ครับ
ดูดแม่เหล็กได้นะครับ
อืมอืมอืม วันนี้ต้องเรียนอาจารย์ว่าเนี่ย ของแฟน FC ที่ส่งมาให้นี่นะครับ คนเดียวเลยเจ้าของคนเดียวนะฮะที่เอามาให้เนี่ย
ครับ
ก็เขาบอกว่าเนี่ยอยากจะรู้ว่าแนวคิดของอาจารย์หรือในการถ่ายทอดตรงนี้เนี่ย ซึ่งพี่เองเนี่ยพอดูปั๊บเนี่ยโอเคได้เห็นแล้วเข้าใจเลย
ครับ
เข้าใจหมดแล้วว่าพระแนวในแต่ละรูปแบบที่มาเนี่ยก็มีเนื้อหาสาระต่างกัน
ครับ
นะครับแต่องค์ประกอบส่วนใหญ่คือวันนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดมาเนี่ย พี่เห็นสัจธรรมของอาจารย์อยู่เรื่องนึงคือว่าณวันนี้อาจารย์เวลาก็ไม่ค่อยมีนะ
อ่ะครับ
แต่ว่าต้องการจะเอาของแฟนคลับส่งมาให้เนี่ยตรวจให้ครบอ่ะนะครับเวลาอาจารย์ก็เนี่ยมีนัดไปธุระด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องเร่งรีบตรวจให้จนครบ
ครับ
นี่คือ ส่วนตัวมองว่าอาจารย์มีจิตใจที่อยากเป็นผู้ให้ นะครับใจเป็นสาธารณะอยากจะถ่ายทอดอยากจะเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่
อ่า ครับ
นะครับเผยแพร่ให้กับคนทั่วๆไปนะครับแล้วก็ต้องการ ให้เป็นองค์ความรู้ให้เป็นวิทยาทาน
อ่าครับ
นี่คือสิ่งที่สัมผัสกับอาจารย์ทำอยู่ในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เรียนว่าวันนี้ที่ พรรคพวกกันผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ
ครับ
ที่ติดตามอาจารย์อยู่เนี่ย เขาให้เหตุผล ทำไมเขาเป็นแฟนคลับของอาจารย์นะครับทำไมเขาติดตามคลิปของอาจารย์
ครับ
สาระสำคัญคือ การถ่ายทอดของอาจารย์มีความน่าเชื่อถือ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ไปโจมตีใครนะครับไม่ไปแอบอ้างอะไรต่างๆเอาแค่เอาตำราอาจารย์อ้างตำราอย่างเดียว
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องระบบผลประโยชน์อะไร ต่างๆเลยนะครับให้แต่องค์ความรู้นะครับ
ครับ
แล้วก็สำคัญคือเป็นความรู้ที่หลายคนไม่เคยทราบมาเลยนะครับอาจารย์เปิดเผยหมด ที่ผ่านมาผมศึกษาพระมา
ครับ
สมเด็จโดยสมเด็จอย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า40 ปี
ครับ
และใน40 ปีนั้นเนี่ยมันมีความสงสัยเยอะแยะมากมายบางทีระดับเซียนก็ส่องกันดีไม่ดีผิดเนื้อผิดพิมพ์อะไรต่างๆก็ว่าไป
ครับ
แต่ของอาจารย์ส่องมาปั๊บแล้วเนี่ยอาจารย์ชี้ให้เห็นเลยมันใช่เพราะอะไรไม่ใช่เพราะอะไรดีดียังไงนะครับพิสูจน์ให้เห็นหมดเลยเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือที่อาจารย์ถ่ายทอดมาเนี่ย
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาดูแล้วเนี่ยเขาเชื่อถืออาจารย์ ก็ศรัทธาในสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันถูกต้องถูกแนวทางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ตอนนี้ก็ผมว่าดูกันเยอะนะครับ ได้คุยกันพรรคพวกกันหลายๆฝ่ายเนี่ยเขาบอกดูอาจารย์โจ๊กแล้วเข้าใจ ทำให้เก็บพระตามตำราได้ด้วย
ครับ
นะครับซึ่งวิทยาทานตรงนี้ผมขอต้องขอบคุณมากๆอาจารย์ที่ช่วยกันถ่ายทอดตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
ก็
ก็
จะพยายามนะครับ
ครับ
พยายาม อธิบายได้ให้ได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้ามีตัวอย่างดีๆนะครับที่น่าสนใจเนี่ยครับผมก็จะ
อืมอืม อืม ครับ
เอามาออกให้เพื่อให้เป็นจริงเป็นความรู้กับผมเองด้วยเป็นความรู้ทุกคนนะครับเพราะว่า
ครับ
เราทำอย่างเงี้ยจริงๆเราให้ความเป็นธรรมกับพระสมเด็จ
อืมครับ
และให้ความรู้กับทุกคนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยความไม่รู้นะครับผมว่าไม่มีใครมีเจตนาร้ายพระสมเด็จหรอก
อืม ครับ
ด้วยความไม่รู้เนี่ยทำให้ผลงานนะครับ ที่สำคัญของสมเด็จพระจารย์โตนะครับ
ครับ
ลบเลือนหายไปจากประวัติศาสตร์
อืมอืมอืม
นั้นการที่เรา เอาความจริงค่อยๆมาคุยความจริงนะครับตามขั้นตามตอนตามหลักการเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะทำให้ พระสมเด็จที่เป็นมรดกอันล้ำค่านะครับค่อยๆค่อยๆ
กลับคืนมา
กลับคืนมาแล้วกันครับคือมีอยู่แล้วค่อยๆกลับมาค่อยกลับมาแล้วบางท่านเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะมีพระที่ดี
อืม
อยู่กับตัวอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้
ไม่รู้
แค่นั้นเนี้ยอาจจะไม่รู้
อืม
จริงๆแล้วพระสมเด็จอาจจะอยู่กับทุกคนอยู่แล้วก็ได้
อืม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 ครับ
ถ้าแค่เรารู้ ก็ถือว่ามีแล้ว
อืม
เราไม่รู้ใช่ไหมเราก็เราเหมือนเราไม่มี
ใช่ใช่ใช่
แค่นั้นเองครับก็นะครับความรู้ถือว่าเป็นมรดกของทุกคนของโลก
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าวิธีของอาจารย์นั้นเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของสมเด็จพระจารย์โตด้วยนะฮะ
ครับ
ทำให้ความมีคุณค่าแล้วก็องค์พระที่มีอยู่ ผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะว่า คนค่อนประเทศนะที่เขามีกันอยู่ตอนนี้
ครับ
แต่เขาไม่ทราบไม่รู้กันเองนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่ง เขาเคยเก็บพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์พิเศษด้วย
ครับ
แล้วไปให้ใครดูก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกโอ้พระเก๊เก็บทำไมแต่เพื่อนบอกเขาชอบเนื้อหา
ครับ ครับ
พิมพ์ก็ไม่ปกติอะไรพวกนี้นะแต่สุดท้ายมาเนี่ยพอเรามาดูเรามาส่องจริงๆพระแท้
ครับ
พระแท้ตามข้อมูลที่อาจารย์ถ่ายทอดมาอย่างเงี้ย
ฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเรียนว่าหลายท่านที่มีพระสมเด็จอยู่นะครับอย่าท้อแท้กับสิ่งที่มีอยู่นะฮะ
ครับ อ๋อใช่ครับ
เอาว่าแนวทางเหล่านั้นเนี่ยท่านสามารถพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองได้
ครับ
ในอนาคตติดตามคลิปของอาจารย์โจ๊กแล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าหลายท่านคงจะได้องค์ความรู้เรียนรู้นะครับแล้วก็คงจะเข้าใจกับถ้าทุกคลิปถ้าติดตามอาจารย์โจ๊กแล้วผมมั่นใจเลยว่าท่านจะดูพระเป็นแน่นอนนะครับนี่คือเป็นวิทยาทานที่อาจารย์โจ๊กมอบให้ผมต้องขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับและขอบพระคุณมากๆในวันนี้ด้วยครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ